แล้วก็ยังมีข่าวดีกันต่อนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจการลงทุนระหว่างอาเซียนกับความเป็นสากลจะเป็นโอกาสของภาคธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของไทยด้วยนะครับ สำหรับงานดังกล่าวนี้นะครับสมาคมการค้าและการลงทุนอาเซียน สากลเตรียมจัดงานมหกรรมแสดงสินค้ามาตรฐานไทยและจีนส่งออก ครั้งที่ ห้า ฉลอง สี่สิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับงานนี้จะมีนักธุรกิจชาวจีน เดินทางมาเจรจาการค้าในไทยกว่า หนึ่งพัน คน ซึ่งถือว่ามากที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับและมีการเปิด เอส เอ็ม อี คลินิกให้ความรู้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในไทย รวมถึงเปิดตลาดการค้าให้จีน ไฮไลท์จะอยู่ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาของจีนจะมาให้ความรู้เรื่องลิขสิทธิ์การสร้างแบรนด์ในประเทศจีนนะครับและจะมีการเปิดตัว Thailand Pavilion ครั้งแรกในไทยด้วย งานนี้ยังรวมสินค้าอุปโภคบริโภคคุณภาพส่งออกจากโรงงานของจีนและไทยกว่า สามร้อย บริษัท สองพัน รายการจะมาจำหน่ายและก็แสดงนะครับ ซึ่งงานนี้คาดว่าจะมีเงินสะพัดกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท โดยจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่ Impact Hall ห้า และ หก เมืองทองธานีครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าขณะนี้ความพยายามในการดึงทุนต่างประเทศเข้ามา แล้วก็พัฒนา เอส เอ็ม อี ของไทยกำลังจะทำให้เกิดข่าวดีด้านเศรษฐกิจของไทยในอนาคตนะครับขอบคุณครับ